สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมา รีวิวกันอีกแล้วนะผมตามคำเรียกร้องเอ้ยไม่ไม่มีใครเรียกร้องเลย <laughs> ตามคำสัญญาที่ให้ไว้นะคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวตัว crash bar ของ aerox นะครับผมแล้ว ผมก็ได้บอกไว้ว่าผมจะทำการติดไฟสปอตไลท์นะครับผมแล้วก็ทำการเดินวงจรเองอ่าวันนี้ผมจะมาทำการสอนเดินวงจรนะครับผมแล้วก็อธิบายวิธีการต่างๆนะครับผมให้กับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูกัน ซึ่ง ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้เป็นช่างอิเล็กนะครับไม่ได้เป็นช่างไฟซึ่งผมก็ทำการเรียนรู้เพิ่มเติมเอานะครับผมผมเรียนช่างกลโรงงานมานะครับผมผมบอกไว้ก่อนนี้นะถ้าเกิดว่าผมอาจจะเขียนวงจรผิดหรือว่าอธิบายการทำงานผิดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไงใช้คำผิดอะอาจจะไม่ใช้คำเทคนิคศัพท์เทคนิคครับผมผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ผม เอาเอาง่ายคือผมเรียนช่างกลมานะครับพวกช่างอิเล็กเนี่ยมันเป็นความรู้พื้นฐาน ตอนที่ผมเรียนเนี่ย แล้วผมก็ลืมไปหมดแล้วครับผมคืนครูไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> ผมก็มาทำการศึกษาใหม่นะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าใช้ได้จริงนะครับผมวงจรเนี่ยก็เอามาจากใน Google น่ะเขามีคนทำวงจรไว้อยู่แล้วครับผมว่าต่อยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมก็เอามา ดัดดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผมเป็นวิธีการผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปสู่วงจรเนี่ย ผมจะมา อธิบายการทำงานของมันก่อนนะครับผมก็คือ ตัวสำคัญที่สุดในในวงจรการต่อระบบไฟสปอตไลท์นะผมก็คือดีเลย์นะผมไม่ใช่ดีเลย์ดิรีเลย์นะผมรอเรือนะรอเรือมันจะมีดีเลย์กับรีเลย์นะครับผม อันนี้คือรีเลย์นะผมรอเรือนะรีเลย์อ่าเดี๋ยวมาดูก่อน ว่ามันหน้าตาเป็นไงนะเนี่ยนี่คือ รีเลย์นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาจะเขียนว่ามินิรีเลย์นะครับผมดูขนาดมัน นะเขาเรียกว่ามินิรีเลย์ อันนี้จะเป็นของ Bosch นะครับผมนะ B O S C H Bosch นะครับผมอันนี้ผมเลือกใช้ดีเลย์รีเลย์ที่มันดีๆหน่อยนะครับผมเป็นของ Bosch นะอันนี้ก็จะเป็นรีเลย์แบบห้าขานะครับผมดูครับมีห้าขาเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันว่ามันต่อยังไงเนาะหลักการทำงานมันเป็นไงนะครับผมแล้วก็รีเลย์ตัวเนี้ย มันเขียนว่า make in Portuguese นะครับผมถ้าอ่านภาษาอังกฤษก็ make in Portugal <laughs> ไงเหี้ยแต่จริตที่หายเลย <laughs> อ่าครับเดี๋ยว จะมาดูกันนะว่ามียังไงบ้างนะรีเลย์มันจะมีห้าขาอย่างนี้นะครับผมเนี่ยผมเขียนตามนี้เลย นะ รีเลย์มันจะมีห้าขาอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเป็นภาพดีกว่าใหญ่ดีมันก็จะมีขานะ ฮะมีห้าขาหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมมันก็จะมีตัวเลขบอกแล้วฮะบอกเป็นเหมือนรหัสอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องยังไงเนาะรหัสพวกเนี้ย มันก็จะมีผมจะเรียกเป็นขานะขาสามสิบ มีขาแปดหก มีขาแปดห้ามีขาแปดเจ็ดสองขานะครับผมนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นเป็นเป็นรูปร่างอย่างนี้เป็นตัวอย่างนี้อันนี้มันจะเป็นเหมือนตัววงเป็นเหมือนยังไงหลักเป็นวงเป็นภาพวงจรที่ว่าถูกหลักการมั้ง น่าจะใช่แล้วมันก็จะมีบอกที่ตัวรีเลย์ด้วยนะผมเป็นงี้นะผมก็เหมือนเดิมนะหนึ่งมีห้าขาหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ไอ้จุดกลมๆนี่ก็คือขานะครับ ก็มีขาแปดหกขาแปดห้า ขาสามสิบขาแปดเจ็ดขาแปดเจ็ดนะครับผมซึ่งผมจะอธิบายการทำงานมัน นะครับผมอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นแบบช่างกลนะครับผมไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เอ้ยเอานี้ดีกว่านี่ อ่าเดี๋ยวผมจะหลักอธิบายหลักการทำงานของรีเลย์นะผมรีเลย์เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์รูปแบบหนึ่งแล้วครับผมที่ไม่ต้องใช้การกด การบีบหรือว่าการหมุนนะครับผมเป็นสวิตช์ที่สั่งการด้วยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เดี๋ยวอธิบายง่ายเลยก็คือ เราอ่ะมันจะมี การต่อไฟแบบสองชุดใช่ไหมก็คือเดี๋ยวผมผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะแบบง่ายๆแบบแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะผมก็คือ สายไฟชุดหนึ่งก็คือเป็นการต่อสายไฟแบบเข้ารีเลย์นะครับผมแล้วก็สายไฟชุดสองเนี่ยผมจะเรียกว่าสายใช้งานนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือสายไฟชุดหนึ่งเนี่ยก็คือต่อเข้านี่ นะคืออันล่าง สายไฟชุดใช้งานคือข้างบนใช่ไหม งานต่อก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็คือ มันจะมีขาแปดหกกับขาแปดห้าใช่ไหมขาแปดหกก็คือ ขั้วบวกแล้วก็ผมก็คือสายแดงอ่าเรียกง่ายๆเนาะขาแปดห้าก็คือขั้วลบเรียกว่าสายดำแล้วกัน ที่เป็นสายนะ แล้วไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนขดลวดเป็นแม่เหล็กนะครับผมที่ทำสั่งสั่งการด้วยไฟฟ้าแล้วมันจะเกิดแม่เหล็กนะครับผมนะครับผมส่วนข้างบน ขาสามสิบนะครับผมอันนี้เราก็ต่อแดงมา ใช่ไหม ต่อสายแดงมาขาสามสิบ อันนี้เหมือนเป็นสะพานไฟนะครับผม อันนี้เป็นเหมือนสะพานไฟแล้วอันนี้เป็นนะเป็นสะพานแล้วก็อันนี้ก็ อีกปลายหนึ่งของสะพานนะผมแล้วก็จะออกไปขาแปดเจ็ดสองขาเนาะอย่างนี้ มันมันก็คือการทำงานที่ว่าใช้ ส่งส่งไฟเข้าไปเลี้ยงรีเลย์นะครับผมแล้วรีเลย์ทำงานก็จะเกิดแม่เหล็กที่ขดลวดตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะดึงสะพานไฟเนี่ยให้ลงมาปุ๊บแล้ววงจรก็จะครบนะครับผมตัวขาสามสิบเนี่ยก็จะไปที่ขาแปดเจ็ดได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆพอเข้าใจไหมครับผม <laughs> อันนี้มันจะมีรีเลย์ห้าขาธรรมดานะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะรีเลย์มันจะมีรีเลย์เออรีเลย์มันจะมีแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกกันว่ารีเลย์สองขาไอ้รีเลย์ห้าขาแบบสองหน้านะผมจะบอกรีเลย์สองขาแล้วรีเลย์ห้าขาแบบสองหน้านะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะวงจรการทำงานก็จะคล้ายๆกันแต่ ตัวขาสามสิบเนี่ยปะ ถ้าเราไม่ได้จ่ายไฟให้กับรีเลย์ตัวขดลวดเนี่ยมันจะไม่ทำงานใช่ไหมมันจะไม่เกิดแม่เหล็ก ไอตัวสะพานทั้งสะพานไฟข้างบนเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับขา แปดเจ็ด เอ นะครับผมรีเลย์ธรรมดากับรีเลย์สองหน้ามันจะต่างกันที่ตัวนี้นะมี แปดเจ็ด เอ กับ แปดเจ็ด นะครับผมถ้ารีเลย์ห้าขาแบบธรรมดามันจะเป็น แปดเจ็ด สอง สองขาแต่นี้จะเป็น แปดเจ็ด เอ กับ แปดเจ็ด นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เราไม่ได้ส่งเราไม่ได้อะไรเลี้ยงไฟเข้าไปที่รีเลย์เนี่ยตัวขนรถไปทำงานใช่ไหมตัวขาบนเนี่ยมันก็จะต่อกับ แปดเจ็ด เอ นะครับ แต่พอเรา เราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟเลี้ยงรีเลย์ปุ๊บเกิดแม่เหล็ก ตัวขาสามสิบ ใช่ไหมสามสิบปุ๊บสะพานไฟสับลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นไฟสายใช้งานก็คือ แปดเจ็ด ธรรมดานะครับผมในตัว แปดเจ็ด เอ ไฟก็จะดับประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆเนาะ อ๋อรีเลย์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ สิบสอง โวลต์นะครับผม สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับผม แล้วรีเลย์มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอันนี้ใช้เป็น สิบสอง นะระบบไฟรถมอเตอร์ไซค์ นะครับผม อ่ะ ต่อมานะผมเดี๋ยวจะมาอธิบายวงจรของการต่อไฟสปอตไลท์นะผมอันนี้ผมวาดเองนะครับผม <laughs> อ๋อถ้าวาดไม่ถูกหลักเนี่ยขออภัยจริงๆนะผมเพราะว่าผม เรื่องอิเล็กเนี่ยความรู้เรื่องแบบเนี่ยผมน้อยนะผมเพราะว่าผมจะอยู่กับแบบกับช่างกลมากกว่านะผมนะครับอันนี้แบบช่างกลนะผม <laughs> ผมจะอยู่กับแบบช่างกลมากกว่านะผมอันนี้ขออภัยด้วยนะผม อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนที่ผมบอกเลยมันจะมีชุดสายไฟสองชุดใช่ไหมมันจะมีชุดหนึ่งกับชุดสองสังเกตไหม เนี่ยผมบอกว่ารีเลย์คือตัวคุมเหมือนตัวคุมหลักเลยนะผม ประมาณนี้เนาะแล้วก็ผมจะเริ่มต้นที่นี่ครับต่ออันนี้เป็นแบตเตอรี่เขามีบวกกับลบใช่ไหม ไอผมจะบอกก่อนว่าการต่อไฟของผมเนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับระบบไฟรถเลยนะครับผมก็คือจะไม่มีการตัดต่อระบบไฟรถเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผม เพราะว่าอะไรผม ผมว่าผมอยากแยกระบบมันออกไปเลยอ่ะเข้าใจพอเข้าใจไหมผมจะแยกระบบชุดนี้ออกไปเลยเป็นเหมือนอีกระบบหนึ่งที่ไม่ต้องพ่วงกับรถเลยนะครับผมก็คือพ่วงแค่แบตรถ ฉะนั้นไอตัวกาวเนี่ยก็คือขั้วลบเนี่ยผมจะต่อเป็นเมนแบบเป็นกาวเมนออกมาเลยนะผมซึ่งตัวกาวเนี่ยผมไม่ได้ไปจิ้มกับโครงรถนะครับ ผมจะต่อสายดำอ่ะเป็นสายกาวเป็นเมนแยกมาเลยนะเห็นไหมอันนี้ต่อบวกกับลบใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงเรื่องดำก่อนดำก็เดินกาวมาเป็นเมนอย่างนี้ ส่วนใหญ่อะระบบมันจะวุ่นวายที่ขั้วบวกมากกว่านะผมก็คือสายแดง ก็ต่อมาอย่างนี้ผมเสร็จแล้วก็มันก็จะแยกมานี่ครับ ปุ๊บอันนี้ก็จะเข้าสวิตช์ก่อนเข้าสวิตช์ อันนี้จะเป็นสวิตช์ไว้ใต้เบาะนะครับผมเอาไว้ตัดระบบทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดเราปิดสวิตช์ตัวนี้คือระบบก็จะปิดหมดเลยนะครับผมไฟก็จะวิ่งไปไม่ได้ นะครับผมไฟก็จะวิ่งไปสุดที่ขาสามสิบนะครับผม เสร็จแล้วเราต้องผ่านกล่องฟิวส์นะครับผมซองฟิวส์อ่าซองฟิวส์นี่ผมจะใส่ไว้สองชุดเลย ครับผมก็คือเป็นชุดสายไฟใช้งานกับตัวสายไฟเข้ารีเลย์นะ จะเป็นงี้นะครับผมอันนี้ก็กันได้จริงนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ยผมเผลอทำช็อตไปแล้วรอบนึงด้วยนะ ผมตอนที่ผมต่อไฟเนี่ยผมเผลอเอาบวกกับลบเนี่ยครับผมไปชนกันนะผมก็คือฟิวส์สิบแอมป์นี้ตัดขาดเลยนะผม แล้วก็เข้ามาเข้ามาที่นี่ครับผมอันนี้สวิตช์สวิตช์อีกชุดหนึ่งนะครับผมสวิตช์อีกตัวหนึ่งอันเนี้ยสวิตช์ตัวนี้คือจะอยู่ที่ส่วนแฮนด์นะครับผมคือเราก็ต้องโยงสายขึ้นไปที่แฮนด์นะผมเดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะว่ามันยาวมันจะยาวมากอันนี้เป็นแบบเขียนวงจรให้ดูง่ายๆนะ เสร็จแล้วก็เข้ามาปุ๊บไล่มานี่ปุ๊บเข้ามาที่ขาแปดหกนะครับผมเห็นปะ ขาแปดหก อันนี้ขาแปดห้าก็ลงกาวเห็นไหมอันนี้คือไอ้ขาแปดหกกับขาแปดห้าเนี่ยก็คือเป็นชุดไฟเข้ารีเลย์นะผมก็คือเลี้ยงขดลวดนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราปิดระบบตรงนี้ปุ๊บรีเลย์ก็ไม่ทำงานใช่ไหมถ้าเกิดเราปิดระบบตรงนี้ใต้เบาะปุ๊บสวิตช์ไฟบนแฮนด์ก็จะใช้ไม่ได้ก็คือตัดระบบทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ อันนี้เป็นสายไฟสายไฟ main เป็นสายไฟหลักก็ใช้ไฟเออผมจะเรียกว่าสายไฟใช้งานแล้วกันเนาะพูดแบบคร่าวๆสายไฟใช้งานก็วิ่งมานี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาที่สามสิบแล้วก็ผมรอสะพานไฟ เข้าแปดห้าเอ้ยแปด รอสะพานไฟเข้าแปดเจ็ดนะครับผมก็คือรอการสั่งการไฟจากแปดหกกับแปดห้านะครับผม ประมาณนี้นะผมแล้วก็ออกไปเหมือนเดิมครับแปดเจ็ดขึ้นไปปุ๊บเข้าไฟปุ๊บเข้าไฟใช่ไหมแล้วก็ตัวไฟเนี่ยผมจะต่อเป็นสวิตช์กันน้ำเนาะเดี๋ยวจะให้ดู ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมพอเข้าใจไหมครับเออ อ่าเราเดี๋ยวมาไล่ระบบกันอีกรอบนึงเลยนะครับผมเราจะใช้ของจริงนะครับผม มาอันนี้ก็ออกจากแบตนะครับผมไล่มา ปึ๊บไล่มาที่นี่ ผมจะแยกมาที่ตัวชุดชุดไฟเลี้ยงระบบเข้ารีเลย์ก่อนนะครับผมก็คืออันนี้ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นสายไฟสายไฟที่ว่าใช้งานนะผมจะไปตันที่ขาสามสิบอันนี้ก็จะเข้าไปที่ขา แปดหกนะครับผมแล้วก็อันนี้จะผ่านสวิตช์ตัดระบบ นะสวิตช์ตัดระบบปึ๊บวิ่งเข้ามานี่ปึ๊บผ่านกล่องฟิวส์นะครับผมกล่องฟิวส์นี่เดี๋ยวผมให้ดูฟิวส์ ฟิวส์ที่ผมว่าตอนที่ผมทำเนี่ยขาดไปแล้วตัวหนึ่งนะนี่ตัวนี้ นะไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ย ผมเผลอทำช็อตนะเออขั้วมาโดนกันเรียบร้อยเลยขาดเลยนะผม อ่าแล้วก็ วิ่งมานี่ปื๊ดไอตัวซองฟิวส์นี้วิ่งมา ปื๊ดสมมติว่าเราเปิดไฟนะวิ่งมาไฟก็วิ่งเข้ามานี่ปื๊ด มาที่สวิตช์นะครับผม ไฟมาที่สวิตช์ปุ๊บ ถ้าเกิดเราเปิดไฟสวิตช์ นะเราเปิดไฟปุ๊บเปิดสวิตช์ปุ๊บปึ๊บสวิตช์ก็จะวิ่งไฟก็จะวิ่งจากอีกสายหนึ่งครับวิ่งลงมา วิ่งลงมาเข้าที่ ขาแปดหกนะครับผม ขาแปดหกมันก็จะเป็นขา ตึ๊ดเออเดี๋ยวถอยให้ดูนะผมไอตัวสายไฟพวกปลั๊กเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสีเนี่ยเขาแบบว่าอธิบายยังไงนะผมผมไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ผมก็ดูขาเอาแล้วก็จำสีเอานะผมเพราะว่าสีเนี่ยผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้สีแบบว่าเขาจำแนกยังไงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม นะ ไม่เป็นงี้นะผม เออ แล้วนี่ขาแปดหกนะครับผมขาแปดหกอยู่ไหนวะ อ่านี่ครับขาแปดหกก็อยู่นี่เนาะขาแปดหกขาแปดหกก็คือร่องนี้ขาแปดหกก็คือสายสีน้ำเงินนะครับผม ขาแปดหกคือสายสีน้ำเงินนะครับไอตัวขาแปดห้า ไอตัวขาแปดห้าก็คือสายสีเขียวนะครับผมเห็นไหมสายสีเขียว สายสีเขียวก็จะวิ่งเข้ามาดำวิ่งเข้ามาเส้นดำอันนี้ก็จะงงๆหน่อยนะครับต้องลองต่อดู นะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมไอตัวสายสายไฟ สายไฟหลักสายไฟเมนเนี่ยตัวตัวสีเขียวตรงนี้นะวิ่งเข้ามาเพื่อผ่านกล่องฟิว วิ่งเข้ามานี้ตึ๊ดๆมันก็จะ สุดที่ขาสามสิบ แต่ว่าขาสามสิบนี่ครับขาสามสิบขาสามสิบอยู่นี่นะ ขาสามสิบก็คือสีสีเหลืองนะครับผมขาสามสิบ ฮะขาสามสิบสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวขาขาแปดเจ็ดก็คือสองบนนี่ฮะขาแปดเจ็ด ขาแปดเจ็ดก็จะเป็นสีแดงกับสีดำนะครับผมเออผมก็งงกันนะว่าไอตัวขาแปดเจ็ดเนี่ยมันเป็นขั้วบวกทั้งสองตัวเลยนะครับผมแล้วก็ทำไมเขาต้องให้เป็นสีแดงกับสีดำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กรีเลย์นะครับ <coughs> เนี่ยรีเลย์ตัวนี้เสียก็ถอดได้เปลี่ยนได้นะผม เสร็จแล้วไอตัวขาแปดเจ็ดเนี่ยก็จะวิ่งมานะผมไอตัวเห็นไหมมันจะมีดำ มีดำกับแดงครับแต่จริงๆมันคือขั้วบวกทั้งสองตัวเลยนะ ฮะมันก็วิ่งมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเชื่อมไว้อันนี้แดง ปึ๊บอันนี้วิ่งไอตัวแปดเจ็ดดำอันนี้ก็วิ่งเข้าแดงเป็นแดงทั้งคู่แล้วนะครับผมเห็นไหมผมทำไว้ ปุ๊บมันก็วิ่งมา อ่านี่จะเป็นจุดแยกของตัวที่ว่าเราจะไปเข้าไฟสปอตไลท์นะผม มันก็จะแยกมาเป็นดำกับแดงอีกนะผมอันนี้ก็เข้าปลั๊ก ปึ๊บอันนี้ก็เข้าปลั๊กนะครับผม แล้วก็ผมจะใช้สายไฟที่ว่ามีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับผมเพื่อว่าให้มันทนกระแสเนาะเพื่อป้องกันแบบว่าสายสายไฟมันร้อนจัดอะไรเงี้ยครับ นะสายไฟใหญ่ๆหน่อย ไอตัวไส้ข้างในมันก็จะมีเยอะๆหน่อยนะผมไส้ทองแดงนะครับ มันก็จะง่ายต่อการบัดกรีหน่อยอะไรเงี้ยครับมันก็สนุกนะบัดกรีสนุกมากเลย <laughs> แล้วอย่างเงี้ยถ้าเราต่อตรงแบตอย่างเงี้ย มันก็สามารถเปิดได้ตลอดใช่ไหมครับใช่ครับถ้าเราจอดรถทิ้งไว้โดยที่ไม่ติดเครื่องหรือว่าดับสวิตช์ไฟมันก็สามารถเปิดได้นะผมถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดระบบที่ตัวนี้นะ ไอ้น้องก็สามารถเปิดเล่นได้ที่แฮนด์เลยครับไฟมันก็จะติดเลยไฟมันก็จะเลี้ยงจากแบตเลยนะผมแล้วถามว่าแล้วแล้วจะต่อแบบว่าจะต่อแบบว่าให้มันดับได้ไหมแบบสมมติเราดับรถเพื่อไฟก็ไม่ติดเงี้ยพูดเลยก็คือ สามารถทำได้นะครับผมโดยที่เราต้องเปลี่ยนแปลงวงจรนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ถ้าเกิดเราจะเอาต่อแบบนั้นต่อโดยที่ว่า เราดับรถปุ๊บระบบก็จะตัดไปด้วยใช่ไหม เราก็ตัดชุดนี้ออก ชุดสวิตช์ลับใต้เบาะเนี่ยเอาออกครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เอาออกไปเลยครับตัวนี้ไอ้ชุดชุดแดงเนี้ยก็จะแยกไปอีกชุดหนึ่งไปเลย ก็คือมันก็จะเป็นอย่างนี้ ชุดแดงมันก็จะแยกไปเลย อย่างนี้ฮะมันก็แยกออกไป แยกออกไปเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมาเชื่อมไฟตรงนี้แล้วนะ เราแยกออกไปเลยอันนี้ก็เราก็เอาไปต่อ เป็นแบบว่าไปหาจุดต่อไฟที่มันมีไฟเลี้ยงอ่ะอย่างเช่นถ้าส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็คือแบบต่อกันที่ขั้วสวิตช์ใช่ไหม ต่อกันที่ขั้วสวิตช์หรือไม่ก็ผมเห็นในคลิปบางท่านบางพี่บางท่านนะครับที่ว่าทำ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เนาะ คือเขาจะเอาเส้นนี้ไปต่อกับขั้วไฟหรี่ ครับไฟหรี่หรือว่าไฟเบรกอะท้ายรถอะนะหรือว่าจะเป็นไฟหรี่หรือว่าเอาสายอะไรก็ได้ที่มันมีไฟวิ่งมาครับแล้วก็มันจะทำแล้วเราเราเปิดรถปุ๊บเนี่ยไฟจากระบบมันก็จะเข้ามาเลี้ยงรีเลย์นะครับผม ประมาณนี้นะคร่าวๆวะ แล้วผมเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าผมขี้เกียจไปตัดสายไฟหรือว่าไปจำที่อื่นเนาะผมจะแยกเป็นเมนระบบไว้อย่างนี้ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อง่ายต่อการ service ระบบนะครับผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมต้องการรื้อ หรือว่าอาจจะต่อเพิ่มอะไรเงี้ย ต่อไฟเพิ่มนะครับก็คือไอ้รีเลย์หนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะต่อไฟได้หนึ่งชุดใช่ไหมถ้าเกิดผมจะเพิ่มไฟอีกสองดวงก็คือเพิ่มไฟอีกชุดหนึ่งก็คือผมก็ต้องเพิ่มรีเลย์ไปอีกชุดหนึ่งนะครับผม แต่ผมบอกไว้ก่อนแล้วว่าอนาคตอ่ะผมทำแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆด้วยว่าเราจะพ่วงรีเลย์เพิ่มเข้าไปในระบบเก่ายังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสวิตช์ตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์แบบสามขานะครับผมก็คือ มันไอตัวสวิตช์ตัวนี้มันจะมีหลอดไฟข้างในมันด้วยนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมว่าผมจะไม่ได้ต่อไว้นะผมจะต่อไว้แค่สองขานะเห็นปะ เป็นสองขาอย่างนี้นะครับมันจะเป็นงี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู นะครับผม ฮะมันจะมีขาหนึ่ง ขาสองขาสามนะครับผมอันนี้จะเป็นรูปสวิตช์นะ ข้างในก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผม อ๋อผมจะต่อแค่ตัวนี้จะเป็นผมจะเอาบวกเข้านี่ นะมันก็จะเป็นข้างในกั้นอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เป็นบวก ตัวนี้จะเป็นขาลบนะครับขาลบนะครับเพื่อให้ไฟมันติดนะเพราะมันจะมีขาจากไฟบวกเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็เราต่อขาลบเนี่ยมันก็จะครบวงจรนะครับผมไฟก็จะติดแต่ผมจะไม่ได้ต่อไว้นะครับผมผมจะต่อไว้แค่สายบวกนะครับผมเพราะว่าผมจะทำหน้าที่ให้มันเป็นสวิตช์อย่างเดียวแต่ผมจะไม่ได้ทำให้ไฟหลอดไฟในมันติดด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเปิดระบบผมเปิดระบบตลอดเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมคิดน่ะผมน่าจะเปิดระบบตลอดแล้วก็อาจจะปิดบ้างบางครั้งก็คือไปจอด นานๆไปจอดห้างอะไรเงี้ยครับผมไปจอดที่ห้างหรือว่าเราไปอยู่กับรถนานๆเงี้ยเราจะต้องปิดระบบใต้เบาะไว้ถ้าเกิดเราเปิดระบบไว้นานๆเนี่ยเปิดระบบทิ้งไว้นานไฟตัวนี้ก็จะติดตลอดใช่ไหมผมว่ามันจะทำให้แบตเราหมดแล้วครับผมเนี่ยครับมันก็ประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับหลอดไฟนะเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวกับหลอดไฟเกี่ยวกับสวิตช์ไฟ มาเดี๋ยวพูดถึงราคากันนะครับผมทำเองเนี่ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับผม ก็ที่ผมดูหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเป็นชุดสายไฟแบบสำเร็จรูปเนาะชุดสายไฟสปอตไลท์มันก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับผม ก็มาดูว่าแบบทำเองเนี่ยมันกี่บาทกันนะครับผมเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยนะครับราคา ชุดไอตัวสายไฟเนี่ยนะ ผมบวกขึ้นเครื่องคิดเลขให้ดูเลยดีกว่า ไอตัวสายไฟเนี่ยฮะผมซื้อมาสิบเมตรโอ้ก็ใช้ใช้เกือบหมดเลยเพราะมันต้องเดินหลายรอบเดินเยอะเนาะสิบเมตรก็ ผมซื้อมาห้าเมตรห้าห้าเมตรละห้าสิบครับก็คือสิบเมตรก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับผม อาจจะหาได้ถูกกว่านั้นเนาะอันนี้ผมว่ามันแล้วแต่ราคามันแล้วแต่ร้านนะผมไอตัวหางปลานี่ก็ไม่เท่าไหร่ผมว่าตัวละห้าบาทเลย อ่าแล้วก็มาที่ ไอตัว สวิตช์นะอันนี้ผมจำไม่ได้ผมซื้อมาเท่าไหร่น่าจะตัวละสามสิบมั้งครับผม แล้วบวกไปสามสิบนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องฟิวสองฟิวตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมซื้อในราคาเหมามาเนาะผมซื้อมาห้าตัวร้อยหนึ่งเนาะผมตอนนี้ใช้สองตัวก็คือมันตัวละยี่สิบเนาะก็คือสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบ เปิดมาที่ ตัวซองฟิวนะครับไม่ใช่ซองฟิวตัวรีเลย์นะชุดรีเลย์พร้อมปลั๊กเนี่ยผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่า เพิ่มไล่ไล่มาตัว ปลั๊กกันน้ำอ่าปลั๊กกันน้ำเนี่ยผมซื้อราคาเหมามาอีกเช่นกันนะผมก็คือห้าตัวร้อยสิบห้านะมันก็ตกตัวละยี่สิบสามบาทอันนี้ใช้สองตัวก็เป็นสี่สิบหกนะครับบวกสี่สิบหก อันนี้ผมซื้อมา ตัวปลั๊กอย่างนี้ผมซื้อมาตัวละยี่สิบบาทนะครับผม ยี่สิบบาท ตัวสวิตช์อันนี้ผมจำไม่ผิดว่าได้มาเท่าไหร่แล้วน่าจะแปดสิบมั้งครับตัวนี้ บวกแปดสิบ แล้วก็พวก ไอ ผมใช้การบัตรกีเนาะบัตรกีแล้วก็ใช้ท่อหดท่อหดผมซื้อมาสองเส้นเส้นละห้าบาทก็สิบบาท บัตรกีตัวหัวแรงอะไรผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็ ชุดเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะตกที่ประมาณนี้นะครับผมก็คือราคา สี่ร้อยสามสิบหกบาทนะครับผมประมาณนี้นะครับราคามันมีขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ว่าหาของได้ถูกได้แพงขนาดไหนนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ส่วนแบบว่าการการแบบว่าเราทำระบบทำสายไฟเองเนี่ยมันก็ผมว่ามันสนุกดีเนาะเพราะว่ามันเป็นงานช่างอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ เหมือนว่าเราเกิดมันเกิดปัญหาอะไรเงี้ยเราเราสามารถแก้ไขได้แล้วเพราะเพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะก็ประมาณนี้นะผมราคาก็สี่ร้อยกว่าบาท ก็พอๆกับซื้อเขาหรือเปล่า ก็ลองดูครับผมอันนี้ชุดสายไอสายไฟความยาวพวกเนี้ย อันนี้มันเป็นแบบผมวัดกับในรถ aerox นะครับผมอันนี้ก็ความยาวที่ใช้เนี่ยมันก็แล้วแต่รุ่นรถเนาะว่าจะใช้ยังไงนะครับผมก็ลองลองไปทำกันดูนะครับผม ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ